ผมดรุณบุญเสริมครับ ปัจจุบันอายุ ห้าสิบแปด ปี และทำอาชีพขับรถแท็กซี่อยู่ในกรุงเทพมหานครนี่แหละครับ ครั้งแรกขับรถแท็กซี่ส่งผู้โดยสาร แต่ปัจจุบันนี้มันปัญหาการจราจรจราจรในกรุงเทพมหานครเนี่ย
โอ้โฮติดมากค่ะ
มันติดมาก เลยทำให้เราแบบว่าเวลาจะปัสสาวะทีเนี่ย มันต้องนั่งรถนานๆ ใช้เวลานาน
เออ
อันนี้บางทีครึ่งชั่วโมงเกือบชั่วโมงกว่าจะส่งผู้โดยสารได้
อืม ค่ะ
เลยทำให้เรามันมันมันมีอาการปวดปัสสาวะแล้วมันมันกั้นบ่อยครับกั้นปัสสาวะแบบทุกวันทุกวันจนจนเราเนี่ย
เออ
มันต่อเนื่องทุกวันทุกวันนานๆเนี่ย มันรู้สึกปวดท้อง ปวดท้องแล้วก็จะปัสสาวะทีก็ไม่มีไม่มีห้องน้ำอย่างเงี้ย
อืม เออค่ะ
ขับรถไปก็ไม่มีห้องน้ำต้องกั้นปัสสาวะทุกวัน ตอนแรกผมก็ไม่รู้หรอกว่าอาการต่อมลูกหมากโตมันเป็นยังไงพอดีไปปัสสาวะในห้องน้ำเพิ่งจะปัสสาวะออกมาอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันเหมือนกับว่ามันไม่สุดอะครับ
เออ
ก็ปิดกระปลอยอย่างเงี้ย พอเดินออกมายังไม่พ้นห้องน้ำเลยอ้าวปวดอีกแล้ว
ปวดอีกแล้ว เออ
มันก็เลยแปลกใจว่า เอ๊ะมันเป็นอะไร เราก็ขับรถก็ไม่มีเวลาด้วยจะไปหาหมอ
อืม
พอต้องหาเวลาแบบให้มันว่างที่สุดอ่ะ
ค่ะ อืม
ก็เลยไปไปหาหมอดูทีว่าไปตรวจความดันด้วย
อืม
ก็เลยอยากจะรู้ว่า เอ๊ะเราเป็นอะไร ก็เลยถามหมอเขา
ค่ะ
หมอก็บอกว่าเป็นจุดเริ่มต้น เริ่มต้นเป็นต่อมลูกหมาก
โอ
เขาก็บอกอย่างนี้
้
แบบว่ามาเจอมาเจอใน YouTube นี่แหละ
ค่ะ
ตรงกับเราที่ว่าเราเป็นอยู่
อืม
ผมก็เลยมานั่งดูทักทีดิ มันเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
ก็เลยมาเปิดดูครับ
ค่ะ
ผมจะดูหาดูสมุนไพรมาทานดูอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ แล้วหลังจากที่ ที่ได้ทดลองทานตัวสมุนไพรไปแล้วเนี่ยนะคะ
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะ?
ครั้งแรกนะ โทรสอบถามทางทางตัวแทนนี่แหละ เออเอาสักกล่องหนึ่งก่อนดีกว่ามั้งเก้า
อืม เอามาลองก่อน
ร้อยห้าสิบบาทอย่างเงี้ย
อาค่ะ
ก็เลยก็อ่ะขอซื้อกล่องหนึ่งก่อน ลองมาทานดู ผมก็ลองทานดูสักสองสามวัน รู้สึกว่าอาการปวดแสบของเราน่ะ มันก็เริ่มทุเลาขึ้นนะ
อืม
แล้วก็ปัสสาวะนี่ก็ยังก็ยังปัสสาวะแบบว่าขัดขัดอยู่ แต่อาการปวดแสบปวดปวดร้อนเนี่ยดีขึ้นแล้วก็เจ็บลูกอัณฑะอะไรเนี่ยก็ก็ดีขึ้นครับ
อืม ค่ะ ดีขึ้นใช่ไหมคะ?
พอซื้อมาอีกกล่องหนึ่งก็อาการก็จะเริ่มดีขึ้นละ
อ้อ
ดีขึ้นละ
ค่ะ
อาการปวดปัสสาวะก็มันก็จะน้อยลง ยิ่งกลางคืนแต่ก่อนผมก็เจ็ดครั้งแปดครั้ง
โอ้โฮ แล้วแทบไม่ได้นอนเลยนะคะ
บางทีมันก็ไม่ได้หลับไม่ได้นอนเดี๋ยวก็ปวดเดี๋ยวก็ปวดนะครับ เดี๋ยวก็ลุกขึ้นมาปัสสาวะอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
จากเจ็ดครั้งแปดครั้งเราก็น้อยลงน้อยลง
อืม
มันก็ดีขึ้นตามลำดับ
เรียกว่าตอนนี้ก็คือสุขภาพร่างกายตอนนี้ก็คือดีขึ้นกว่าเดิมเยอะมากแล้วก็อยากให้คุณดรุณนะคะ
ดีขึ้นกว่าเดิมครับ
ฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านนิดหนึ่งดีกว่า ที่หลาย ๆ คนอาจจะกำลังมีอาการแบบนี้อยู่เกี่ยวกับอาการของต่อมลูกหมากโตนะคะ
ครับผม ท่านใดที่เป็นอย่างผมนะ เป็นเรื่องอะไรเกี่ยวกับลูกหมากโตอย่างผมเนี่ย ขั้นแรกนะ ผมว่าไปหาหมอก่อนก็ได้
อืม
ไปตรวจสุขภาพดูก่อนก็ได้ ก่อนที่เราจะทานสมุนไพรตัวใดตัวหนึ่ง
ค่ะ
หรือว่ามั่นใจว่าถ้า ทางหมอทางแพทย์บอกว่าเราเป็น
อืม
เราก็มันดูแลสุขภาพก่อน แต่ผมก็ขอแนะนำว่าสมุนไพรของท่านดอกเตอร์มันเป็นสมุนไพรที่ว่าไม่ไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายเรา ผมก็ว่าดี ผมก็อยากจะให้ลองลองทานดู ถ้าไม่หายขาดจริง ๆ มันก็จะทำให้ร่างกายเราเนี่ยบรรเทา
ค่ะ ดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอน
ดีขึ้นกว่าเดิม และการทำงานเราก็จะมีความสุข
ค่ะ อืม
และทำงานได้มีประสิทธิภาพ ดีขึ้น
อืม
ครับ ผมก็ขอฝากตรงนี้ด้วยครับ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านนะคะ
ครับ
แล้วก็ท้ายนี้อยากให้ดอกเตอร์ฝากถึงคุณผู้ชายทางบ้านหน่อย อยากจะให้ดูแลตัวเองสุขภาพตัวเองหน่อยนิดหนึ่งค่ะ
ครับก็คือว่าในในผู้ชายเราเนี่ยนะฮะเอ่อเอ่อพออายุที่ผมพูดเป็นต้นแล้วว่าประมาณสักห้าสิบเนี่ย
อืม
ปัญหาของต่อมลูกหมากโตเราจะพบโดยทั่วไปนะฮะประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอสักหกสิบเนี่ยบางทีเพิ่มขึ้นมาเยอะแล้วนะครับอ่าอ่าอ่าอาจจะถึง
อืม
หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เข้าไปเลยแต่พอเจ็ดสิบนี่แน่นอน แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เลยเราหนีไม่พ้นแล้วการที่เราจะให้ตรงเนี้ยเอ่อภาวะนี้มันมันมันลดลงนอกนอกเหนือจากพันธุกรรมของเราที่เรามักจะเป็นอย่างนี้อยู่แล้วกับกับอีกเรื่องนึงคือการออกกำลังกาย
อืม ค่ะ
อันที่อันต่อมาคือไลฟ์สไตล์ที่เราใช้นะครับไลฟ์สไตล์ที่เราใช้เนี่ยเราพยายามลดไอ้พวกเหล้าบุหรี่ลงนะครับแล้วก็อันอันอันต่อมาอาหาร
อืม
นะครับเราไม่ควรจะทานอาหารที่มันมีมีน้ำมันเยอะๆนะครับแล้วก็แล้วก็ทานอาหารที่มันมีสุขภาพดี
อืม
นะครับเช่นเช่นพวกผักผลไม้มันมากขึ้น
อืม
ครับ